วันนี้ก็มาสวัสดีอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ แต่คงไม่เบื่อละค่ะ เพราะว่าลูกค้าที่เข้ามาติดตามเพจฑมณโฑก็รู้อยู่แล้วว่า ที่เนี้ยขายแชมพูลดร่วงลดมันลดหงอกนะคะ แล้วก็พวกหนังศีรษะคัน แพ้จากเคมีที่อื่นมาเอ่อหรือว่าเป็นตุ่มเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอใช้ฑมณโฑแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เรามาพูดถึงเรื่องผมหงอกของเรานะคะ คือครูปอยก็จะมี before before นี่คือเป็นวิดีโอเก่าภาพเก่าที่ที่ครูปอยเคยถ่ายเก็บเอาไว้เป็นระยะเวลาต่อเนื่องมาตั้งแต่อ่าเอาสักเริ่มจากปีหกสามก็แล้วกัน หกสาม หกห้า หกหก จนหกเจ็ดอ่าเอาย้อนแค่ สามสี่ ปีนี้ก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้คือหกเจ็ดนะคะ ข้างหลังเห็นไหมคะ จะเป็นรายการของคุณหนุ่มนะคะ โหนกระแสนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของประเด็นของบริษัทดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เปิดไปให้ดูนะว่านี่คือหกเจ็ดจริงๆนะคะ เออไม่ได้ไม่ได้โม้นะ <laughs> ว่านี่หกเจ็ดไม่ได้ไปทำสีมาแล้วว่านี่ปีหกเจ็ดนะคะ นี่ข้างหลังนะคะ ของโหนกระแสนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ อันนี้คือปีหกสามนะ คือผมครูปอยเป็นตอนนี้อย่างนี้นะคะ นะคะ แล้วตอนนี้ดูนะคะ อย่างนี้ เห็นไหมคะ คือเมื่อก่อนจะร่วง ร่วงจนหนังหัวเห็นหนังหัวไหมคะ อันนี้คือตอนนี้คือเป็นอย่างนี้ถอดแว่นก่อนอ่ะเห็นไหมคะ เนี่ยผมดิฉันเต็มเลยนะครูปอยก็มองไม่เห็นหรอก เพราะตอนนี้ไม่ได้ใช้มอนิเตอร์จากมือถืออะไรเลยนะคะ ก็คือสดๆอย่างนี้เลยว่ามันแท็กอยู่แล้วนะคะ อ่า นะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ด้านหน้าบ้าง ด้านหน้าบ้าง นี่ก็ใช้ไฟ ไฟสีขาวนะคะ ให้ดูเห็นไหมคะ ก็ ก็เป็นตามนั้นจริงๆ คือปกติคนเราอ่ะ คือคนที่ผมหงอกและอายุเยอะอย่างครูปอยเนี่ยจะปีหน้าคือย่างย่างห้าสิบแปดละ ไม่ย้อมผมแค่เดือนเดียวก็แย่แล้วค่ะ คือมันจะรู้สึกเลยค่ะว่าเฮ้ยมันหงอกมากอะแต่ครูปอยไม่ย้อมมาตั้งแต่หกห้า หกห้า หกหก หกเจ็ด ก็คือสองปีเต็มๆละ อันนี้คือสองปีปลายๆแล้วเพราะว่าครูปอยหยุดย้อมผมเมื่อกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้คือจะเข้าสามปีก็คือกุมภาพันธ์หกแปดนี่คือสามปีนะคะ ที่ไม่ได้โกรกไม่ได้ย้อมไม่ได้ทำสีใดๆก็แกจะมีดัดดัดนะคะ แล้วก็ซอยสระปกตินะคะ แชมพูครีมนวดปกติที่ครูปอยใช้คือฑมณโฑนะคะ อันนี้คือด้านข้างนะคะอ่ะให้ดูอู้เหงื่อแตก เปิด <laughs> พัดลมแล้วเนี่ย อ่าเนี่ยฮะ เห็นไหมคะ นี่คือสีผมธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ไปทำแบบเอ่อเลียนแบบผมหงอกหรืออะไรต่างๆที่เป็นทางการทำสีจะไม่มีเลยนะคะ ไฮไลท์ไม่มีนะคะ เนี่ยฮะ นะคะ ให้ดูเลยค่ะ อ่ะทีนี้ผมผมที่เป็นผมหงอกจริงๆอ่ะเวลาไปเจอแสงแดดมันจะมีความวาว ผมหงอกจริงๆมันจะมีความวาวมันๆแวบๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสีก็จะสว่างกว่าเดิม แต่ถ้าเราอยู่ในชายคา อยู่ในบ้าน อยู่ในคาเฟ่ อยู่ในห้าง อยู่อะไรที่เป็นแสงแบบแสงไฟอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสีเข้มอย่างนี้เลย ตามลักษณะของแสงเลยนะคะ อืม